สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังโฆสิตาราม อกใหญ่นะฮะ พระสมเด็จอีกพิมพ์นะครับ ยอดนิยมของวัดระฆังก็คือพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ พระพิมพ์นี้มีปรัชญากล่าวกันไว้ว่า ใครที่บูชาพระสมเด็จพิมพ์นี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตกต่ำ เพราะว่าจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ฐานแซมนะครับคำนี้ มีความหมาย ซึ่งเปรียบเสมือน คอยมีคนคอยช่วยเหลือไม่ตกต่ำไม่ร่วนลง หล่นร่วงนั่นเองนะฮะพระ พิมพ์ฐานแซมนะครับ มีลักษณะโดยรวมก็คือ เป็นพระ ลักษณะสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ด้านหน้ามีพระประธานด้านหลังเรียบ นะครับ พระประธานประทับบนฐานสามชั้นในปางสมาธินะฮะเช่นองค์นี้เป็นต้น มีเส้นโค้งๆขอบเรียกว่าเส้นซุ้มนะครับที่สวยงาม ซุ้มใหญ่นะครับ อกใหญ่นะครับ เป็นเส้นที่หนาทึบฐานที่สามนะครับ นับจากด้านบนลงมานะฮะ ขอบฝั่งขวาจะชิด ซุ้มนะครับ ขวามือเรานะฮะลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพระเกศ จะยาว จรดซุ้มและจรดซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นจรดซุ้มนะครับ ปรากฏใบหู และมีเส้นที่ผ้าอาสนะหนึ่งเส้นบนฐานชั้นที่หนึ่งและบนฐานชั้นที่สองนะครับ มีเส้น ปรากฏ อีกหนึ่งเส้นที่เรียกว่าฐานแซม คำว่าแซมมาจากคำที่ มีเส้นมาแซมบนฐานนั่นเองนะครับ พระพิมพ์ฐาน แซมนี้มีสองบล็อกกันด้วยกันนะฮะ ลำดับต่อไปผมจะนำเอาพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมมานำเสนอนี่ <laughs> เช่นองค์นี้นะครับผม ตำหนิให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ทั้ง อ่ะแบบนี้ละกันนะครับ ก็คือพระเกศหนา ปลายจรดซุ้ม อ่าทรดซุ้มนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มหนาทึบเห็นไหมครับ ใบหน้าอุ้มนูนนะมีคราบรักให้เราเห็นนะครับ มีเศษผงก้านธูป ผงพุทธคุณเกาะด้วยคราบกิกุ และซุ้มกอก็มีให้เห็นนะนี่และซุ้มกอสวยงาม นะครับ อก หน้าเรียบแบบอกตัน นะครับ มีสังกติเล็กน้อยนะครับ มีผงพุทธคุณสวยงาม ต้นแขนมีหักศอกนะครับ มีผ้าปูรองนั่ง มีเส้นรองฐานแซมฐานปลายนะครับจรด ทั้งสองด้านเห็นไหมครับ นี่แคลไซต์ปกคลุมบ่งบอกถึงอายุนะครับ ฐานชั้นสุดท้ายหนาทึบแร่เหล็กไหลไพดำนะครับ และทรายเงินทรายทองมีให้เราเห็นอยู่นะฮะ ใบหน้ากลมอมนวลสวยงามนะครับนี่ผงพุทธคุณนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคุคุคระคระนะครับ อกหน้ามีบางปรากฏนะครับผ้าสังกติที่ เล็กน้อยนะครับนี่พระเกศ ทุรุซุ้มนะครับ มีผ้าปูรองนั่งที่สวยงามใบหน้าอมนูนหมุนมะตูมนะครับด้านหลังก็ขรุขระเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ผมพุทธคุณให้เราเห็นนะครับ
เมื่อเริ่มทำความรู้จักนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ก็ต้องรู้ต่อไปในจำนวนพิมพ์ฐานแซมที่ ครูตรียัมปวายนะครับ ท่านจำแนกไว้แปดพิมพ์ด้วยกัน พิมพ์เขื่อง พิมพ์โป่ง พิมพ์ชะลูด พิมพ์ป้อม พิมพ์สันทัด พิมพ์ย่อม พิมพ์อกล่องหูยานฐานเส้น และพิมพ์อกล่องหูยานฐานบางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ